ศิลปากร Music Portfolio Clinic Dream Vibe Songwrite and Music Recording
สามวันในห้านาทีได้ทำอะไรบ้างไปดูกัน
Day one เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยศิลปากร คณะดุริยางคศาสตร์ค่ะ มาเริ่มกันที่คลาสที่ หนึ่ง Songwriting หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ในคลาสนี้พวกเราก็ได้เรียนตั้งแต่พื้นฐานองค์ประกอบของเพลง การแต่งทำนองและเนื้อเพลงที่ดีต้องมีอะไรบ้าง ลงมือทำ หลังจากที่เราเรียนทฤษฎีกันไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ได้ลองแต่งเพลงกันดูค่ะ แอบเอาอันที่เราแต่งคร่าวๆมาให้ฟังค่ะ
เหมือนมันจะเป็นสถานะรักคนไกลตัว ต้องรักคนไกลตัว ที่มันเลยมีปัญหา เพราะฉันมันจนปัญญา ให้พูดไปก็ไม่ไหว
ที่บอกว่าคร่าวๆ เพราะอะไรต้องรอดูตอนจบนะคะ ใน part เช้าของ Day one ก็จบลงเท่านี้ค่ะ ในภาคบ่ายเนี่ย เราก็มาเรียนต่อกันที่ Computer Music for Making Demo ค่ะ โปรแกรมที่พวกเราได้ใช้ในการเรียนนะคะ คือโปรแกรม Logic Pro X ค่ะ คือตอนเปิดแอปมานี่แบบ โอ้โห ใช้ยังไงอะยากมาก แต่พออาจารย์เริ่มสอนก็ทำให้รู้ว่า มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกค่ะ ผลประกอบการของคลาสนี้ก็แอบแปลกๆนิดนึง แต่ว่าจะลองเปิดให้ฟังกันค่ะ ก็คือสิ่งที่เราได้ลองเขียนในโปรแกรม Logic Pro จะเป็นกลองกับเบสค่ะ ซึ่งสำหรับเวลา สอง ชั่วโมงครึ่งเราทำได้ขนาดนี้เราถือว่าเราพอใจแล้วค่ะ มาต่อกันที่คลาสต่อไปซึ่งเป็นคลาสสุดท้ายของ Day วันค่ะ นั่นก็คือคลาสเล่าประสบการณ์การทำงานของรุ่นพี่แล้วก็ศิษย์เก่าค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับ Day วันนะคะ มาต่อ